โอ้ยังไม่จบนะครับเนี่ย ผมว่านานกว่าจะจบ
Hey, Nilin, how are you? Wow, you and Edge really threw the shit at the fan. The whole city's in a panic.
Yeah. Shit seems to be the word of the day.
Okay, good. I gotta get going. I think I've been made. Remember you soon.
อู้หนูครัชน่ารักจังเลยครัช ทางไหนครัชทางนู้นตันนะครัช ทางนี้ครัช ตันอีกแล้วครัช น่าจะทางนี้นะ ทางนี้เหรอ ใช่ด้วย แดงเกอร์ ไบโอฮาซาเหมือนว่าถ้าตกลงไปน่าจะแบบ เดสมอลเล่อะไรเงี้ยโอ้โหโอ้โหเกือบล่วง เอา my god โอ้โห โอเคครัช เดินต่อไปเรื่อยๆเลยนะครับจึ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 บ ทางไหน ยังไงตะไบอะไรยังไง
มึงเกิดมาจากอะไรบอกไม้ไผ่ กรรไกร ตะไบ หรืออะไร
เจอแล้วครับ อึบ ชิป โอเคครัช ขึ้นไปข้างบนนะครับ โอเค เดินตรงไปนะครับหิวก่อน อ้าว ไม่หิวทั้งนั้น เอาใหม่เอาใหม่ กด E ไม่รู้ว่าต้องกด E ด้วย เดินลงไปนะครับ เอ้ยรถไฟต้องขึ้นรถไฟนะครับ โอเคเดี๋ยวเราก็ได้เจอไอตัวจอห์นนี่กรีนทีแล้วล่ะครับ
Damn it, Nilin. Bug in the jar.
รู้สึกเหมือนแมลงที่อยู่ในตุ่มมันคืออะไรเอ่ย จอห์นนี่กรีนที
Johnny? Johnny Greenteeth?
ชื่อ สยองมาก
สยองมาก สยองมาก
ไอ้ยาหนังสยองขวัญหรือเปล่าเนี่ย อุ้ยอุ้ย ทางไหนอะไรยังไง ไหนเอ้ย เดี๋ยว ทางไหนทางนี้เหรอ โอ้โหมากันเป็นขโยงเลย โอ้ my god
Make your way up the wagons to the cabin.
Control
Look for the emergency brake control.
เราว่าหา ทางออกฉุกเฉินเหรอ อะไรยังไง โอ้โห งานนี้ได้ action เต็มๆยิงยิง มันจะมาห้อยอะไรเป็นทาซานเหรอฮะเป็นทาซานเหรอ แถวนี้ไม่ใช่สวนสัตว์ดูสิจะมาห้อยอะไรเนี่ยฮะ critical เอาเย่ ต่อยไว้ก่อนนะผม โอเคไป ฮะ ปิดประตูปิดประตูปิดประตูก่อนปิดประตูก่อน
I am not letting you in here! I said I am not letting you in here!
อ๋อ โอเค1 2 3อีกทีหนึ่ง อีกทีหนึ่ง โอ้ยประตูปิดประตูก่อน แหมเกือบลืมประตูเนี่ย 1 2 3 นู่นอะไรยังไงหวัดดีจอนนี่ คิดถึงนายมากเลยรู้เปล่า ชิบ รถไฟพัง เกือบถึงชั่วโมงยังวะเนี่ยทำไมมันนานยังวะ ไอ้จริงนะเนี่ยผมรู้สึกว่ามันนานมากอะ โดยเฉพาะ episode เนี่ย นานมากๆเลย หรือว่าคิดไปเองอะ มันคืออะไร เมื่อกี้เนี่ย
What was that?
Probably a new mutation form. Maybe an evolved species of Leaper.
His mind.
เหมือนแบบ ทำไมเหมือนแบบมันเปลี่ยนร่างได้อะไรเงี้ย
It was like a bubbling sea of rage and suffering.
Get out of the metro. There's all kinds of things lurking down there.
Get out the subway หาทางออกจากรถไฟใต้ดิน โอเคครัช ที่โล่งๆวิววิววะจะมีตัวอะไรโผล่มาปะเนี่ย โอเคครัชเอา อะไรงง กูก็กดเดินตรงนี่ว่า โอเคครัช นั่นไง สีส้มๆเกมนี้ต้องมองสีส้มเป็นหลักนะครับ โอเค โอ้โห ออกมาก็เจอเลยเหรอ นั่นไงอีกแล้ว โอ้โห ติดโอ้ยติดคริติคอลเลย โอ้ โดนลบอีกโอ้โห ขัดจังหวะอ่ะ โอ้โห แรงมาก อ่ะ ตีได้แล้วไอตัวนี้ โอเวอร์โหลด ดูดซะ ทางไหนทางไหนทางไหนต่อทางไหนต่อต้องรีบจบ ต้องรีบจบมาเนี่ยรู้สึกนานมาก
Admire the madness of our generation. Families once lived here. The government had them forcibly removed to construct Saint-Michel Dam and secure the fortress of La Bastille.
Remembrance หืม ได้ยินนั่นไหม
You hear that? You heard that, right?
Jeez, calm down. Like a freaking cat in a flux chamber. This is our last rotation.
Minefield สนามระเบิด
Okay?
ไอ้หยาอันนี้ไง อ๋อต้องเดินไม่ให้โดนระเบิดเหรอ
Okay, Johnny, let's see how you did it.
ลาบาสเตรียล
La Bastille isn't too far from here.
ผมว่าน่าจะแบบเล่นไปเรื่อยมันจะน่าจะไขข้อกระจ่างให้เองนะ
People used to live here.
อังกฤษผมก็ไม่ได้แบบเก่งเวอร์
Outcasts,
แปลได้ไปทุกตัว
miserable souls,
หรอก
were moved far away when they built the new La Bastille.
หาทางเข้าลาบาสเตรียล อ่าฮะ ไงต่อ ตอนนี้มันให้เราหาทางเข้าเข้าไปในลาบาสเตรียลนะครับ อ่ะ ทางไหนต่อ อ่ะกดลง โอ้ล่วงเบย สนามระเบิดชัดๆ
Well done, Ellen.
ใจเย็นใจเย็น
Another 97 floors and you'll be there.
ทางไหนต่อ อู้อู้อู้ อู้เอาโดนแล้วโดนแล้วกู
That's it, Johnny.
โอ้ my god
Don't look me now.
ระเบิด เยอะมากๆ อ่ะโดนอีกแล้ว ยังไงต่อ อ่ะ กด อ๋อโผล่ระเบิดทั้งหมด เหรอ ไม่ cover หืม อะไรนะครัช โอ้โห อย่าบอกนะ ให้สู้เว้ยตัวเนี้ย โอ้โห Only spammer will work against robot enemy อ่ะแล้วไงต่อ โอ้โห โอ้โหหุ่นยนต์มันเป็นชาวร็อก มึงวากด้วย ยังไงอะไรยังไง โอ้โห อ่ะยิงแขนแล้วไงต่อ โอ้โหโอ้โหโดนโอ้ my god โอ้โห โอ้ my god เดี๋ยวกดชิปยิงยิงยิง ยิงยิงแขน หลบหลบหลบโอ้ย อ้าวแม่งฮิวอีก โอ้ my god โอ้อะไรวะฮิวอีกแล้ว อ้ายโอ้โหโดน โอ้ my god โอ้ my god ไม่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  หลบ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  นานไง ยิงซะ หน้าหลุดไปแขนหนึ่งแล้ว หลบหลบ นะคว้างต่ออีกแล้ว อุ้ยโอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god โอ้ดอสเหรอใช้เซนเซนดอสแล้วไงต่อ อะไรยังไง งง อุ้ยเลือดจะไม่เหลือแล้ว อะไรวะ หลบหลบโอ้โหโดนทีนึงนี่ตายเลยเนี่ย โอ้โหเกือบ อย่าโดนหลุดอีกแขนนึงแล้ว หรือเปล่าวะ โอ้โหระเบิดตัวเองโอ้ my god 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 นี่ โอ้โหอ่ะเดี๋ยวต้องรอใหม่ก่อนเดี๋ยว สตันอีกแล้ว ยิง overload เทอร์มิเน่ อ้าว คุณโดนเหยียบเลย โดนเหยียบเลย มา เตะโอเคเตะแล้วอะไรต่อ อันนี้อะไรต่อย แล้วไงต่อเตะ เรียบร้อย เย็ดโต โอ้โหเกือบตาย แหม่ โอเคหาทางเข้า La Bastille ได้แล้วครับผม โหเกือบตายอ่ะโดนอีกทีเดียวตายแง่เลยเมื่อกี้ หากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับ กดด้านล่างนี้เลยอ้อแล้วก็อย่าลืมแชร์คลิปนี้ไปเพื่อนๆดูด้วยล่ะ ขอบคุณนะครับ บ๊ายบาย